มีฮอกไกโด cheese bread เฮ้ย น่ากินนะ พายสับปะรด เค้กกล้วยหอมก็มี ไดฟูกุ มันหวาน อ๋อ แล้วก็เป็นข้าว ข้าวแซลมอน ข้าวพริกเกลือ ข้าวผัดอเมริกัน เออ น่ารักดี แกงเขียวหวาน ไข่ลูกเขย มีฝรั่ง มีสลัดด้วย สลัดซีซ่าอกไก่ สลัด สลัดหกสิบห้าบาท เนี่ยกับข้าวก็น่ากิน มีสชีส White story ไว้ใจ White story วู้ White story.